สวัสดีจ้า
ถูกเลขก็เลี้ยงกูหน่อยแต่หายเนาะเอิ้นกูมากินกับมึงกับกระดอโพด
โอ้
อะมีกล้องละสบายดี เรียกว่าหยังถึกเลขเฮงบะ
เฮง
เอิ้นมากินบะเงินกินเงินเฮงบะนี่ฮะ
แม่
อืมครับใจเด้อ
พออยากกินสมผักบัวแต่เป็นไร
ที่บ่ลืม
โดย
อีห่านี่
เห็ดบ่ต้องเห็ดข้าวเหนียวอะไรที่เจ้า
ว่าบ่ม่วนกูแต่ว่าม่วน
โดย
เห็ดใส่
นำ
โดยจ้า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 
น้ำหวกเขาบ่ต้องใส่ข้าว
อืม
อะกินกินกิน
กูฮู้แล้วบ่สิเว้าสแตกสแตก
เอ้า ยังไม่ได้ว่ายังเลย
สายตาบ่งบอก
สายตาไปทางไหน
แบบเดียวกับอีเมียอีตาวันนะเมียตาสุขสวรรค์นะอีหยังก็อีอีบุญทวี
ชื่อว่าอะไร บุญทวี
มึงรู้จักกัน
บู
อืมทุกคนอืม
ไม่รู้จัก
เว่าโนหัวม่วนซื้อทุกคนอย่าไปซีเรียส
ไม่รู้จัก ไม่รู้จัก
มึงรู้จักแบบ
ซื้อมาแต่เมื่อไรไข่ลูกนี่
ก็ซื้อมันนี่แหละเขามาให้กิน
ไข่ลูกเอามาแต่ปากเซเขาเอามาแต่เวียดนาม
เป็นตาแซ่บนะ
แซ่บไข่แดงหลายๆ
คือบ่กิน
กูสิเล่า
ว่า
เมียกับเราต้องซื้อยา
เออ เออ
โอ้อย่าหาเรื่องค่ะหลังกล้องเด้อพี่น้องเด้อ
ผัวเด้ผัวไปไลเมอร์เด้ผัวไปไลเมอร์กะกะช่องเสมบนยันอีมวยหรือบอลหรือไฟโทรบอกเพิ่น
บ่ได้บ่ได้มีได้
กะทำท่าลงในหนึ่ง
อ่า
เขาผัวกะบอกว่าเออ กูกะกับบักหน้าไปนั่ง
มีพืชเหล่าเด้เนาะ
ฮะ ให้กว่าให้กว่าเขาสิว่ากูกับบักหน้ามักกันแล้วไปนั่งกินสองคนครับเบิ่งหน้ากล้อง
รอ รอดิ
เออ
เออ
กูเอากัน
ผมพูดเขาอยากแต่เป็นชื่อหยัง
นะ
ตายในชื่อใน
ขอบใจเด้อเฮงๆเด้อคอยเฮงตลอดเด้อจะจะซื้อลายชนะคือกูบอกมึงฮะซื้อเพราะไรงวนซื้อๆจนหน่อยเวลา
ว้ายถึงงวดละสี่ห้าร้อยบาท
พอดีงามเนาะ
มันพลาดมันนั่นนั่นมันซื้อ
ซื้อพอดีงามเนาะ
ซื้อพอดีงามพอได้รุ่น คือกูเนี่ยบ่มีกูก็บ่ซื้อ
สี่ห้าร้อยถือพอฟัง
ได้ได้ลูก
ยาและเอามาไว้นี่ซะ
อ่า
ไว้
เอาไว้ให้เตือน
เอาตรง
เขาอ้นเอาไว้รถเออรอบเลิกบ่พัด
รอบดึกอย่าพัดเอออย่าเว่านะเขาเห็นน่ะ
ว่าบ่มันบ่ม่วนเด้อ
ดึกยามใดเขาบ่เห็น
ปลาลักแขนคืองามแท้เจ๊ขาว
ใส่เท่าไรบ้างเนี่ย
เลิศ เออ
มามายืมใส่นี่
ทองคำ ทองคำขาวบ่หรือว่าทองคำ
เอามายืม
บ่
อะไรแก้
ใส่แน่
ท้องเก่าท้องเก่าเค
แพ้มาเอาสิใส่นี่เอามาไม่
อ่านี่เนาะ
เออ
บอกน้ำกับบ่ทัน
ก็ยังว่าสิใส่ เออ อ้างบุญหนึ่งก็อ้างเงินบุญหนึ่งก็อ้างเมื่อวานอ้างคำคอยหาโล
อืม
อ้างเงินอีกเศร้าเศร้าหาล้านเศร้าสองล้าน
บาท
จ้า
กูเสียไปอันซื้อเล่นเล่นสองล้านเด้อ กูให้มึงเบิ่ง
อุ้ยเข้ากันเนาะแมทก็เบ้าหน้าเนาะ
เบิ่งหามน เอองามได้มนใส่กะ
กูอัน กูให้มึงเบิ่งซื้อเด้อ มึงจะขึ้นนะสิมายืมเงินกูนะ มึงจะขึ้นมึงเลิกขึ้นได้เลย
อ่า
หลัดแล้วนะเฮานะกำลัง
โชว์โชว์ซื่อๆกูโชว์เข้าใจ
บอกข่อยกำลังขึ้นอืมสิยืมกันนะจากหมื่นเนาะ
บ้าไปนะกูยืมจักหมัดหนึ่งจ้าเออ
เออพี่น้องคำเพิ่นมัน
การส้มสิ
มัดละแสน
อืมงามเด้อ
จักบาทนะเจ๊ขาว
บ่ฮอดบาท
คือสิบ่ฮอด
บ่คือสิบ่ฮอดบาท
บ่ฮอด
เออ มันคำ
ตีโป่งจะสิเถียงอยู่กูเป็นเจ้าของบะ
อืม แม่นเพียงเบา
ก็ยังบ่ได้เถียงถามซื่อๆว่า
เวลาเขาบอกก็เชื่อดีกว่า
เพราะว่า ว่าบ่ฮอดบาทเนาะเออ
บ่ฮอด
สองสลึงติน่ะ
บ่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 เกือบเกือบบาทประมาณสิบสามกรัมสิบสองกรัม
กูลองลองสมัครสมมติว่า
ๆยืมเจ
โอ้
ตามการ
ใส่
งามเงีหยับเนาะเกมมน
ตลาดเขาเห็น
ราศี
เกมมน
เห็นมันได้
คนจะเป็นเจ้มันละสีมันจับเนาะสัวโอ้ยกูเริ่มขี้เดียดเลย
กูตกใจเลย
สะพอยสะพอยตะบันจะบอกเอากล้องน้ำเนาะเห็นสภาพแล้วกันเล่าขี้เดียดมันโซ่แบบบอมันก็เอาตัวเม็ดมันออกมาหน่อยหนึงแบบเออ
โอ้ยโซบอคอยมักตัวเลขขาวแบบทองคำขาวหันงาม
ไอ้บอยยังมี ขาขาดทุนละแปดหมื่นมึงจะบอกมา
เจ้าขายเหรอสิบอกอยู่นี่อ้าว
ใช่แล้ว ว่าไอ้เซ็ตมันจะเอาเงินซื้อรถ
รถยาง
จักเลยมันซื้อรถอย่าง
เขาน้อยซื้อ
เพราะว่า อันนั้นมันก็
ฮะ
ซื้อสองแสนไป
เออ
ขาดทุนแปดหมื่นได้แสนซาว
เออ
หักเพชรต้นเม็ดใหญ่ก็ได้คืนท้ายเม็ดใหญ่ก็ได้อยู่หกเจ็ดหมื่น
อืม
กูเป็นเอกมันเหมาะสมในการใส่มึงครับก็ได้สีมันสีล้อ
เอามาให้กูหน่อยไหม
เออ
ไม่กู
บ่แม่น
ของแท้
กูอยากให้มันซีดเนี่ยเนี่ยมันเป็นออกมาอย่างสีตัวนี้
QR อันนะ QR มึง QR ได้ไล่บ่
ของแท้
มันมันจะออกมาสีนี่ไปเลยจะออกมาสีนี้มันจะเบิ่งอาการอีกประมาณ
ซื้อตั้งแต่เมื่อใดนี่
เอ๊ะว่าประมูลแต่โดนแล้วเขาก็มาส่ง ประมูลได้ประมาณสามเดือนปลายเขาก็มาส่ง
เดี๋ยวเราไปตั้งไลน์มาก่อนนะ
อืมแต่ว่าอะไรเอาข่าวกัน
เป็นอย่างแซ่บแต่มึงเห็ดนะ
สมัครอะไรนี่
เอาผวงไปใส่
นอนแล้ว
เอานางหมอนเด้
อีแม่ก็เมื่อนอนเทือนเรา
เอาเลิศเนาะอู้ชูรวยนะมีเงินรายบอลเนาะแซ่บๆทุกคนมากินน้ำกันนะแล้วมึงสึกเลยกูดีใจนำ
อืม thank you
อืมแต่มันขนาดไม่ถึงเลขไม่ยากกับไปหามันทันคิดที่สี่
โอ้ยมันนี่คนตายเบิดทุกอย่าง
เกือบตายเนาะเกือบตาย
อืม เนาะ
จะ
รอดไปเนาะ
บุญบุญทำลาย
พอเห็นมันจะมาว่านเนี่ย
ไปเฮงเลยเขามึงเคให้มึงเฮงเฮงเฮงกำลังใจหายเจ้า
ย้ำอีกยังหาเลย
กับลูกศิษย์
ยำลูกชิ้น
บ่แซ่บลูกศิษย์ลูกศิษย์บ่แซ่บ
ลูกชิ้นปลาทอด
คือลูกศิษย์คือบ่แม่นกูยันงู
เออ
เนาะ
ยัน
งูเหลือมเนาะ
ยันบ่แม่นยันงูแบบงูงูทะเลตัวเขาเห็ดนะ
แม่นสองหมูทะเลมันเห็น
แม่นบ่เฮ้ย
อืม
เนื้อก็คือเนื้อปลานี่แหละ
อะไร อะไรอยู่
งูทะเล
งูทะเล
ว่าเป็นไรเขาบอกกินนั่นแต่
อ้าวเอาก็อีหลีได้หมดเลย
เอากูเห็นงูทะเลเขาเห็ด
เขาเอามาเห็ดลูกชิ้นปลาน่ะ
อืม
อืม
ปลาก็
มันอยากเลยเอา
เอาแบบ
ปลามาเห็ดเองโลดเนาะปลาตองเลยเนาะ
บ่ได้
เออเฮ็ดเองแซ่บ
ใส่พริกไทย แล้วก็เป็นหยังแน่
มึงเห็นเป็นใช่ปะ
ลูกชิ้นเป็น
เออมึงเป็นนะ
เฮ็ดยัง
รสดี
แป้งฟูจะน้อยหนึ่ง
เฮ็ดลูกชิ้นนะ
รสดีพริกไทย
ง่ายสิตายเนาะ
กระเทียมแค่นั้นแหละ
ปั้น
กระเทียมบ่ได้ใส่ใดมันก็เป็นดองเลยใส่
ได้แล้วบ่
บอกกระเทียมเนี่ยมันเห็ดเป็นสมปลาแล้วมันกระเทียม
กระเทียม เออมันเป็นส้มกระเทียมเขาจะไปใส่กระเทียมพริกไทยผงนัวปรุงเนาะเออ
อืม ทายผงนัว
อืม
อืม
เกลือใส่หน่อยหนึ่ง
ไอ้วันเก็บของกินแซ่บ
รสดี
เขาบ่ใส่กระเทียมเด้อ
ใส่กระเทียมมันเป็นแนวดอง
ลูกชิ้นน่ะ
มื่อนี้ก็ไม่ได้มีเฮ็ดเวียกหยังปิดห้านเด็ดขายเป็นไก่ก็ไปทำอะไรหลายบ่ได้หลายแต่ก็เลยมา
เบิดจักโตมันขายไก่ได้จักโต
สี่สิบ
จะลืมเด้อพี่น้องเด้อไปแวะไปซื้อเด้อร้านไก่เจ๊ขาวแซ่บนัว
ต้องไปลองชิมเพราะเพราะว่าเพราะว่าความแซ่บอะมันบ่สับ
บ่แพงราคาธรรมดาพี่น้อง
หาผม
มัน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 แล้วแต่คนมักอะนะต้องไปชิมเนาะ
แซ่บแซ่บข่อยกินว่าของข่อยว่าแซ่บร้านเหล้าอะราคาบ่แพงราคาธรรมดาทั่วไป
เพราะว่าไก่แห่งไก่คัดบ่คือเฮาถามว่าเฮาแพงกว่า
ข่อยเว่าหยอกเพิ่นซื่อๆว่าไก่เพิ่นแพงก็เว่าหยอกเพิ่น
บ่แม่นถามว่าแพงกว่าห้างอื่นบอกกับบางอื่นกับ มันการน้อยหนึงเพราะว่าไก่เฮาซื้อหรือแบบว่าเฮาคัดไก่นะ
คัดมาบอกคัดมา
เฮาซื้อผัดซื้อไก่เป็นหมัดพวกนั้นนะเฮาซื้อไก่เออไก่รวมเฮาซื้อไปแบบสมมุติไก่มา500โตวเฮาก็คัดบางเทื่อได้แต่300นึกออกบ่
ไปร่วม อืม
โตแต่มันจ่อยตัวแต่มันนะเฮาก็อันนั้นนั่นบางเทื่อมันก็มีไก่แบบว่าไก่ไก่สอดใส่เด้มึงเคยเคยเห็นไก่สอดใส่บ่เฮาก็นะ
ไก่เงาบ่มีบ่
ไก่เงาก็เอาออกจากเงาคือมึงให้กูเอาออกจาก
มีอยู่ติเจ
เพราะว่ากูเบิ่งเบิ่งบารมีแหละกูบ่ครบจ้า
บ่ ไก่เงาก็มีติเจ
นี่
ว่าไก่เงา
นึกไก่เหงาในหมดโต เป็นคำนะ เป็นไดตะวันไปปักเซม่วนบ่
มันบ่ม่วนแล้ว
บ่เล่าให้ฟังอยู่หรือบ่มีเวลา
บ่ม่วนดอก
เอออีมึง
บ่ได้ไปหา
บ่ม่วน
ไล่รถอีน้อยเลย
มีเวลาไปหาเด็กน้อยเลย
โอเคโอเคไล่รถไล่รถคอยนะบ่นั่นดอก
โอ้ยเขาก็อยู่พุ่น
อืม
อยู่บ้านนั่นพุ่น
ก็เลยบ่ม่วน
น่ามีตับงัวเลยปิ้งกินไหมในถุงนะ
อืม โอ้ยอันนี้หลายแนวก็เลยม่วนเลย
ของกินยังเต็มโต๊ะอยู่
แต่กันดีแหละบ่ได้ไปไสก็มีกำลังเวลาในการออกกำลังกายเด้
แม่นๆสาวแรงอะไร
เออ เต้าแรงจะจะคิดฮอดเมียนะ
30นาที30นาที
คิดฮอดเมียนี่นะเมื่อฮะ
อืม
ฮะ
คิดฮอดแล้วเมียบ่คิดฮอดเมียคิดฮอด
เขามาคิดฮอดเมียจะไปคิดฮอดไผเนาะ
จอบเบิ่งตลอดแล้วนะในกล่องวงจร
เบิ่งตลอดนะ
เบิ่งตลอดเด้อ
เดี๋ยวมันเตือนก็ตั้งก็ตั้งเสียงไว้เลยก็ติ๊ดๆเอา
เมื่อน่ะเห็นหมุนมาปิ๊บปิ๊บปิ๊บห่มุนมาทางนี้
บ เพราะว่าเพิ่นทกสิเว้าเลยอีขาวมันสิบ่อี
ได้ยินแนวเว้าหยังกัน
อืม
ขาวมันสิด่ากูมันสิลินทากูจังใด
ได้ยินมาเบิดเลยนี่
มันสิเว้าขวัญกูได้วะ
ได้ยินบ่
ได้ยินเสียงเว้าได้ยินอยู่
อืม
อืมได้ยินหมดอ่ะ
ได้ยินเสียงดังอีก
เพิ่นพิมพ์เขามาเพิ่นพิมพ์เขามือถืออันมาเพชรเจ้าคือบอกไปนั่งกินน้ำเขาเอาเคยกูหูได้ได้ไดหูแล้วกล่องเราอยู่นี่เราเห็นว่ะเราแนมเห็นเบิด
เราจอบเราจอบ
อืม
ได้อยู
เราบ่เนาะ
่
แม่
แล้วจอบเด้
อืม
เฮ็ดหยังอะน่ะบ่เจ๊ขาว
ฮะโอ้ยกูก็หาวิธีหาเงินหาคำของกูดีกว่าเออ
นั่นนั่นบ่
ได้เท่าใดละหาเงิน
ได้กำไรร้อยห้าสิบแล้วกูก็ยาแล้วแหละ
ลงทุนเท่าไหร่
ลงทุนสองร้อยได้กำไรสองร้อยห้าสิบ
เนี่ยแล้วสิได้เงินก็หานำแหน่
เออเขาจะว่าการพนันมันจะเป็นผ่อนคลายเฮาลิ้นเฮาบ่บ่เป็นเฮาลิ้นตามกำลังเฮามีนะนึกออกบ่สมมติถ้ามีเลาะเฮามีพันหนึ่งเฮาก็ลิ้นสักสิบบาทหรือสาบาท แต่เฮาบ่ลิ้นให้มันแบบว่านึกออกบ่นึกออกบ่ everything Singapore
นึกออก
นางมนต์เพิ่นอยากได้เงินเพิ่นก็เมื่อหั้นแหละ
แม่นบ่คือแบบนี้มันได้สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทกูก็ยาแบบสิลงทุนสองร้อยเด้
เออบ่เอิ้นอีอ้นน้อยมันยังบ่เป็นไรมันไล่ก่อนว่าอยู่
รวมแล้วกูกูก็ได้สามร้อยเก้าสิบจากกำไรร้อยเก้าสิบ
พอ
กับพ่อมันนี่กูก็ได้ค่านมกูเด้ค่านมอมหำผู้ชาย
อืมนมเพียงอมหำผู้ชายบ่
อันนี้กูมักอีห่านี่
น้อย นมอมหำผู้ชายมันเป็น
นะ
กูเป็นกูเป็นกระเทย
แนวใด
กูกระสิไปอมหำผู้ชายกูไปเรียกแตกครับวะ
มันนมอยู่ได้แหละ
บ่นม
เออน่าเขาเป็นกระเทยจะไปเลี้ยแตกไม่ยิ่งกับกระกระเทยผีเหรอแหล้ว
เออ แม่น มันกูขี้เดียดได้เลย
โอ้ ยอย่าว่าคักไหล
แต่ว่าเรื่องจริงขนาดใจขาวว่าเออคือเราคือผู้ชายผู้ชายเพียง
เออ อืม เขาเมื่อยน้ำเนี่ย
เออ
ไปซีเดียสนี่ใช่
เราบ่มักผู้หญิงเข้าใจบ่
เอาง่ายๆคัน
แล้วมาคนยิงบัตรเมื่อนาน
บ้าบ้าบ้านี่คันมึงเนี่ยบ่ได้สนิทกับกูเนี่ยมานั่งใกล้เนี่ยกูจะซีเดียสจ้ะ
อื
เออ
ขนาดพลอยนวดเนี่ยกูกูยังแบบว่าแ
ม
ยาแยงบ่
ย่งๆนะเรื่องจริงนะกูปวดซื่อ
เขานั่งก็จะเป็นเจ้าขี้เดียดทั้งมึง
ๆบ่คันกูยังบูจักมึงหันกูบ่นั่งใกล้เด็ดขาดกูไปแล้วจ้า
คันบ่ฮู้จัก คันบ่แม่นคนฮู้จักกัน
บ่สนิทกันเนี่ยกูสร้างมาสั่งสนีฮะบางทีมันสนีกินเบียร์แบบนี้มาใส่กูอุ้ยกูว่า
เจ้าเราจะเวอร์เมื่อนั้นก็คือกัน อันบักพี่ซังเพนมาให้เฉลแฉลอยากกินกูมาไก่กูกูหุ่นหวยคอยถามมามันขี้ไล่บ่มันก็บ่ได้ขี้ไล่เห็นไหม
มันกี่ลาย
มันบ่ได้หมายถึงว่า
มืออยู่เฮ็ดอีดำเด้ผู้ชายอยู่มันกี่ลายฮะบ่มัก
เพิ่นบ่มัก เพิ่นบ่มักสาวน้อย
มันเงี้ยแล้วก็มายืนแล้วก็เอามาถูแบบเอาโตมาขามาถูอยู่กูก็นั่งลิ้นไพ่
มาถู
อันใดก็บ่ดีเพิ่นน่ะ
ยืนว่ะ
อืม
เออก็ฮะบ่มักฮะก็รำคาญกูอยากได้เงินกูเพ่งอยากได้เงินให้พูดละล่อบางอันเสียกูก็เสียเห็นบ่
อืม อืม
ผู้บ่าวอยากลิ้นบ้านกูโอนเงินให้เลยแหละร้อยสองร้อย
เสียกูก็ยอม
โอ้ย
อืม
คนกูมัก
เป็นเป๋สองร้อย
นั่ง เออคนเป้นะ
เอาก็เฮามีซ้ำนั้นแต่มันเป็นเรือบากกว่าแห้งกูก็ไปเฮ็ดนะมึงก็ว่ามึงก็
อืมมักเขาสิตายให้เขาสองร้อย
กลับมาเอากับเขาบ่ขอเขากับนั่นก็ต้องเบิ่งว่าเขาขอไปเฮ็ดหยังคันขอไปเล่นการพนันกูก็บ่ให้อันนี้ก็อยากแบบอยากล้มเขาหั่นนะทุกคน
โอ้ย เอาล่ะ พี่น้องเอ้ย
อย่าเบ้าก่อน อยากล้มเขา
อืม
เรา
ก็อยากว่าเออก็เลยแบบว่า
เราเอาแน่เราเอา
อ่าเว้า
หาเรื่องลิน เออเขาลินบ้านเดี๋ยวเขามักลินบ้านกันแล้วเออค่าบ้านนี่ได้สี่คู่ร้อยหนึ่งนะครับบ่ได้แนะนำให้ลินการพนันดอก อันนี้เรื่องอยากล้มได้ผู้บ่าวอยากล้มผู้บ่าวอะนะบักบิ๊กใหญ่กันเลยบอกว่า ไอ้เจ๊ขาวโอนเงินให้มันสองร้อยแม้มันกาบานคือกันกับข่อยอะโอนก็โอนแล้วไปหมักเข่า
สายเปย์น่ะแม่กู
เราอยู่ไซระบาวกันนะคะ
อยู่ปักเซ
ปากเสีย
อืม
ถ้ากับแซดมามันหลินน้ำเน่มันหลินน้ำเน่
เราคือบ่ไปซะมันได้โอกาสทองเวลานั่นนะ
กาดทองมันก็สิได้แดกเขาบอก
เอาแรกๆแล้วเนาะหาว่าเนาะเขาใหายไปเล่นปานนะเขาเปิดทาง
มึงคิดว่าเขาหยอกเขาเนี่ยนะมึงไม่สิได้กินเขาโลดมึงอย่าไปคิด
จะบอกแล้ว
คนห้าบางเทื่อไปใกล้ไปเทิงเขาไปบางเทื่อเขาก็ดีน้ำเฮาเทื่อเป็นอาจเป็นนอกเป็นหมู่คู่กัน จักหมักหั่นกูเคยแหละจ้ะ
ก็ไปหมัก
มักกะบางเทื่อเขาผลิตน้ำเฮาเด่นนะแบบยังว่า
อันนี้เนี่ยปิดกล้องปิดกล้องพอ
นะเป็นกล่องมั้ง
ปิดกล้องอะไรปิดกล้องอ่ะ
เออสบายดีเด้อ
บ๊ายบาย